สวัสดีครับ ผมแนะนำตัวนิดนึงผมชื่อ Akkarin Puri แต่จริงๆแล้วเนี่ยโลต้าเนี่ยคือชื่อเป็นที่นี่เป็นที่แรกนะที่ใช้ชื่อเล่นผมจริงๆเขาจะรู้จักผมในนามของหรั่ง หรือเรียกว่าช่างหรั่งทั่วไปที่เขาจะรู้จักและเรียกกัน ก็ขอบคุณอาจารย์นาทีวันนี้ถือว่ามีเกียรติมากที่ได้มีโอกาสร่วมมาแบ่งประสบการณ์ชีวิตถ้าเป็นคริสเตียนเราจะพูดคำพยานชีวิตแต่เวลาเราพูดกับคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนเราจะบอกว่าแชร์ประสบการณ์ก่อนรู้จักพระเยซูและหลังรู้จักพระเยซูเนี่ยเป็นอย่างไร ก็เนื่องจากผมรู้จักอาจารย์ทีผ่านโบสถ์เนื่องจากแฟนผมอยู่ที่โบสถ์นี้ใช่ไหมครับก็เลยมีโอกาสได้แบบว่า <laughs> มาร่วมนมัสการผมเป็นสมาชิกของโบสถ์อิมมานูเอลอยู่เพชรบุรีซอย13และทำพันธกิจเข้าเรือนจำเข้าสถานพินิจทั่วประเทศไทยเพราะว่าเนื่องจากอดีตของผมเนี่ยก็เคยเป็นนักโทษมาก่อนและเป็นช่างทำกีตาร์ handmade ด้วย อยู่กับ ช่างวิรุณก็เป็นคริสเตียนเหมือนกันเป็นช่างเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเขาเรียกว่าเขาก็อุปการะผมช่วยเหลืออะไรแบบนี้ให้ผมเนี่ยสามารถเข้าสู่สังคมได้ เท้าความนิดเดียวว่าเอ้ยทำไมชีวิตวันนี้หลังมาพูดถึงเรื่องพระเยซูผมพูดเป็นเยอะมากเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยทางรายการทีวีหรือว่าภาคสังคมเนี่ยต้องการขายชีวิตนักโทษคนหนึ่งอ่ะบอกเฮ้ยหลัง ผ่านเรือนจำมาขนาดนี้ อะไรเปลี่ยนแปลงชีวิตหลังได้ อยากจะขายชีวิตผมผมบอกว่าได้ครับผมสามารถบอกเรื่องราวของผมได้แต่ผมต้องบอกว่าสิ่งไหนเปลี่ยนชีวิตผม ถ้าเขาโอเคผมยินดีและหลังจากนั้นมาผมได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้าผ่านรายการทีวีมากมายพูดเรื่องราวพระเยซูผ่านรายการทีวีเลยอย่างชัดเจนเพราะว่าผมเนี่ยเป็นนักโทษคนหนึ่ง ที่ เขาเรียกว่านักโทษพิเศษ ตอนนี้คุณดูผมอ่ะมันดูแบบ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ใช่ไหมครับไม่น่ากลัวเท่าไหร่เนื่องจากก็เนื้อแต่งโน้แต่งตัวเลยนักโทษกลุ่มพิเศษที่ผมพูดนี่คือนักโทษที่แบบ เกเรมากไม่สามารถที่จะ เข้าสู่สังคมได้ สักลายเยอะ สร้างปัญหาที่เราเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์ว่าเนี่ยนักโทษคนนี้พ้นโทษมา2รอบ3รอบแล้วเข้าไปออกมาทำอีกก็ผิดทำกันผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมอยู่ในกลุ่มนั้น และเวลาสังคมเห็นคนกลุ่มแบบนี้กลับตัวได้มันน่าทึ่ง ให้มันเป็นไปได้เหรอผมไม่ใช่คนเสียสตินะครับที่นั่งมาบอกทุกคนว่าให้ผมเคยติดคุก ผมเคยผ่านเรือนจำ เพราะผมรู้ว่าสังคมไทยไม่ยอมรับ ผมอายุ33ปีนะตอนนี้ผมใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำไม่ต่ำกว่า16ปีติดคุกมาแล้วประมาณ8ถึง9ครั้ง ครั้งล่าสุดติด8ปี4เดือน วันนี้พ้นโทษมาอยู่ในโลกภายนอก4ปี7เดือน พระเจ้าก็นำผมขึ้นมาเรื่อยๆ ผมจะสะท้อนให้เห็นว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้ชีวิตนักโทษผมไม่มีความหวังคุณพ่อคุณแม่ผมเสียตั้งแต่เด็ก และผมเนี่ยเริ่มติดยาโดยการคบเพื่อนผมเป็นเด็กค่อนข้างมีฐานะตอนเด็กพ่อแม่ผมเนี่ยทำเหมืองแร่อยู่จังหวัดภูเก็ตเป็นคนจีนพ่อผมเป็นแขกอินเดียที่เข้ามาทำธุรกิจในไทยและเขาก็แต่งงานกันมีผมแต่ผมเกิดมาเนี่ยผมไม่เคยเห็น ว่าเราบ้านเรามีเงินเราได้ยินเสมอเลยว่าบ้านเรารวยบ้านเรารวยบ้านเรารวยแต่เราไม่เคยเห็นจนสุดท้ายแม่เราเสียไปคุณพ่อผมเนี่ยตรอมใจต้องกินเหล้า เพื่อจะแบบ ด้วยความเสียใจของเขาและเลี้ยงดูผมกับพี่สาว2คน ฐานะการเงินสมัยนั้นคุณพ่อผมแย่มากผมจำเป็นต้องเรียนโรงเรียนวัดพอเข้าโรงเรียนวัดเสร็จแล้วเราเป็นลูกครึ่งอ่ะ ในยุคประมาณ10 16 17 18 ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกมากเด็กวัดแล้วเราเป็นหน้าตาแบบฝรั่งฝรั่งเราก็จะโดนล้อไอ้ฝรั่งดองฝรั่งดองฝรั่งดอง ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากถูกล้อ ผมก็ต้องสร้างพฤติกรรมขึ้นมาปกป้องตัวเองโดยการชกต่อย มันเลยเข้าสู่เขาเรียกว่ากระบวนการเด็ดดอกไม้เนี่ยสะเทือนถึงดวงดาวเลยเพราะมันปลูกฝังผมหมดเลยเวลาผมต่อยเขาแล้วทุกคนกลัวพอกลัวเราไม่ถูกล้อเรารู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าทำอย่างเงี้ยจะมีคนแบบยอมรับเราก็ทำมาเรื่อยๆ จนเข้าม.1 ม.2 ติดยาเข้าสู่สถานพินิจ ครั้งแรกที่ถูกจับผมรู้สึกกลัวมากและร้องไห้แล้วผมคิดว่าเฮ้ยครั้งนี้พอละ ถ้าเราเข้าไปอยู่สถานพินิจเนี่ยเราจะออกมาเนี่ยเราจะเลิก แต่ไม่ใช่ครับสังคมไทยทุกสถานพินิจทุกเรือนจำไม่เลยสอนให้คนเป็นคนดีมันเป็นแค่ที่กักขังคน เราเข้าไปเนี่ยเราไปวนเวียนใช้ชีวิตอยู่กับคนที่มีคนไม่ดีอะครับเราก็เรียนรู้แต่สิ่งไม่ดีปลูกฝังแต่สิ่งไม่ดีจนทำให้ชีวิตผมเนี่ยมากเข้ามากเข้าเข้าออกสถานพินิจมากเข้าจนสู่เรือนจำจากเด็กโตเป็นผู้ใหญ่เราต้องโตขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับความคิดเราอยากเป็นคนดีไหมอยากเป็นสถานการณ์บางอย่างในสังคมไม่สามารถยอมรับเราได้ สิ่งที่ผมหมดที่สุดเวลาอยู่ในเรือนจำคือความหวัง หลังจากที่ผมติดคุกได้ประมาณ8 ปี 4 เดือนคุณรู้ไหมว่าผมเนี่ยหมดความหวังแค่ไหน มืดแปดด้าน ถ้าพี่สาวผมที่คอยส่งเสียผมส่งเงินผมเขาเสียชีวิตผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปงานศพเขา ถ้าคนที่เรารักเป็นอะไรเราไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ออกจากคุก ไปทำในสิ่งที่เราควรจะทำ ผมหมดความหวังอยู่ในเรือนจำสภาพหดหู่มากทุกคนมีแต่แข่งแย่งชิงดีกันเพื่อเอาตัวรอดไม่มีใครอยากเป็นคนเกเรหรอกครับ สถานการณ์บางอย่างบางครั้งเด็กๆหลายๆคนเนี่ยเริ่มต้นจากการเกเรเพราะว่าสนุกอยากรู้อยากลองแต่พอมันเป็นมากๆเข้ามากเข้ามากเข้า ขอใช้ภาษานี้ครับมันปลูกฝังกลายเป็นสันดาน ผมถามหน่อยชีวิตแบบนี้ใครจะเปลี่ยนผมได้ ทำไมวันนี้ถึงพูดเรื่องราวพระเยซูหลังจากที่ผมรับเชื่อและลองเปิดใจมันเป็นเรื่องของแค่การเปิดใจ ผมเชื่อพระเยซูพระเยซูต้องเปลี่ยนให้ผมเลิกกินเหล้าได้ พระเยซูต้องเปลี่ยนผมเลิกสูบบุหรี่ได้พระเยซูต้องทำให้ผมสามารถเดินในสังคมได้พระเยซูต้องสามารถทำให้ผมเป็นคนใหม่ได้ผมถึงเชื่อว่าพระเจ้าองค์นี้มีจริง ถ้าไม่งั้น มันก็ไม่ต่างจากสิ่งที่ผมเรียนรู้มาผมเป็นคนที่แบบเชื่อเรื่องของลางเครื่องรางของขลังทุกอย่างแต่ผมไม่สามารถเป็นคนดีได้ ผมมาถึงจุดหนึ่งว่าเอาถ้าพระเจ้ามีจริงผมลองเปิดใจ ผมเปิดใจแล้วผมเริ่มอธิษฐาน ชีวิตผมความคิดผมเริ่มดีขึ้นผมสัมผัสการอัศจรรย์จากพระเจ้าได้เลยว่าพระเจ้าเนี่ยเปลี่ยนจาก ข้างใน จากคนที่คอยคิดลบตลอดเวลาผมเริ่มคิดบวก หลังจากนั้นมาชีวิตผมเริ่มดีขึ้นดีขึ้นและพระเจ้าส่งพี่น้องกลุ่มคริสเตียนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือผมผมถามเลยใครไม่เป็นคริสเตียนบ้างครับ มีไหมครับมีสักคนไหมครับ ขอโทษนะครับถ้าเกิดเห็นนักโทษคนหนึ่งสักลายเต็มตัวเดินมาคุณน้าทำงานอะไรครับคุณพี่ทำงานอะไร อาจจะเป็นสมมติเป็นหัวหน้าบริษัทแล้วกัน สักลายเต็มตัวมาของานทำรับไหมครับ ครับคดีฆ่าครับ ฆ่าข่มขืนครับ รู้สึกไหมครับ ว่ามันกลัว และสิ่งเหล่านี้มันปิดกั้นทำให้เราเนี่ยไม่สามารถรับเขาได้อันนี้มันคือเรื่องจริงในสังคมถามผมเนี่ยคดีฆ่าข่มขืนมาเนี่ยแล้วผมมีลูกสาวผมจะรับไหมล่ะ ต้องคิดดูก่อนแต่พระเจ้าทำให้พี่น้องคริสเตียนเนี่ยกลัวเหมือนกันแต่กล้ายอมรับ วันแรกที่ผมได้เรียนทำกีตาร์เนี่ยผมเรียนกับพี่แหลมเป็นผู้ที่ทำกีตาร์กับสแตมอภิวัตรเขาบอกว่าวันแรกที่ได้ยินว่าหรั่งจะมาเรียนเนี่ยเขาตัดสินใจจะทำภารกิจช่วยนักโทษ เขาเนี่ยนั่งจับมือกันทั้งบ้านเลยเพราะเขามีลูกสาวลูกสองคนแล้วก็มีพ่อตาแล้วก็แม่ยาย เขากลัวผมเนี่ยไม่ได้กลัวว่าผมจะขโมยของนะ เขากลัวผมจะทำร้ายคนในครอบครัวเขา เขานั่งอธิษฐานโดยใช้ความเชื่อกับพระเจ้าเขาเชื่อว่าพระเจ้าจะปกป้องหลังจากวันนั้นเขาดีใจมากเขาได้ผมวันนี้วันที่เขาให้โอกาสผม วันที่ผมบอกว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่น่ารักมากเปลี่ยนแปลงจากข้างใน เรื่องราวของพระเจ้ามันง่ายเกินกว่าที่เราจะรับรู้ได้วันนี้ผมมีโอกาสเข้าเรือนจำมากมายเลย เพื่อนผมที่เกเรเวลาเห็นผมเนี่ยไม่ต้องพูดผมแค่เดินมายืนเนี่ยเขาเฮ้ย ใช่วะ ใช่หรั่งกลับมาเป็นแบบนี้เหรอ แล้วเวลาเขาถามผมผมจะบอกว่าให้คุณลองเปิดใจเพื่อพระเยซูดูวันนี้ผมมีเพื่อนในเรือนจำที่ผมนำรับเชื่อหลายๆคนเวลาเขารู้จักพระเยซูเขาเลิกตั้งแต่ในเรือนจำเลยเขาเลิกสูบบุหรี่เลิกเกเรตั้งแต่ในเรือนจำเพราะพระเจ้าจะเปลี่ยนชีวิตของเขาให้เขาเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น งั้นสิ่งที่ผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์วันนี้คือเรื่องว่าพระเจ้ามีอยู่จริงเพียงแค่เราลองเปิดใจดูเท่านั้นเองเรื่องของพระเจ้ามันง่ายมากเลยเขาบอกแค่เพียงอธิษฐานกับพระเจ้าและพระเจ้าจะช่วยผมเคยคิดนะโอ้โหชีวิตผมทำบาปมากเลย ไม่เคยคิดเลยจะสวดมนต์รู้สึกว่าตัวเองมันบาปมากอ่ะโหทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ขโมยของฉกชิงวิ่งราวพระเจ้าที่ไหนจะฟังผมผมคิดแบบนี้หลังจากที่ผมลองเปิดใจและอธิษฐาน พระเจ้าก็ทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของผมวันนี้ผมขอบคุณพระเจ้ามากเลยผมสามารถเดินในสังคมได้อย่างคนปกติและมีการยอมรับมากมายในสังคมผมสามารถแชร์ประสบการณ์เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนอีกมากมายได้ วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับอาจารย์อาทีที่ให้โอกาสมาแบ่งปันเรื่องราว ขององค์พระเยซูคริสต์ สำหรับพี่น้องทุกๆคนวันนี้ผมก็หวังว่าสิ่งที่พูดไปเนี่ยไม่เป็นประโยชน์ไม่มาก ก็น้อยนะครับขอบคุณครับ